And how careless we could be. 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 Late nights, long fights, it felt right. We were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away, we live for today.
ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel และก็ช่องไอเซนนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นกันในตัวที่มีชื่อว่า คลิกเน็กนะครับ แมลงสาบหรือว่าด้วงนั่นเองนะครับ <coughs> เป็นตัวที่ค่อนข้างแรงต้นเกมนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกันใน ตำแหน่งฟาร์มนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่โดนปรับใหม่นะครับก็โดนปรับ skill 2ให้ทำงานลื่นไหลกว่าเดิมนะครับปกติจะเวลาจะใช้ skill 2นะครับมันจะกระตุกนิดนึงนะครับแต่อันนี้ก็คือปรับใหม่สังเกตดูดีๆนะครับ patch ที่แล้วแล้วกด skill 1 skill 2มันไม่ค่อยติดนะครับสังเกตดูนะครับตายไป First Blood เป็นของศัตรูนะครับ เรามาเช็คนะครับเผื่อเขายังไม่กลับโอเคเขากลับแล้วไปเติมเลือดเรียบร้อยนะเราสู้ไม่ได้นะ เราก็มาแรงไปก่อนนะครับ โอเคเพื่อนมาเรียบร้อยหนีนะครับปกติเราไม่จำเป็นต้องมาก็ได้นะเพราะว่าเราฟาร์มไปเลยก็ได้ <coughs> แต่นี้เรามาดู <coughs> เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าไม่สนใจนะ <coughs> โอเคปรับใหม่ก็ลื่นไหลกว่าเดิมนะครับ skill 2ค่อนข้างลื่นนะครับ ปกติจะมีจังหวะหน่วงอยู่จังหวะหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็น main จิกแดกน่าจะสังเกตได้นะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะโอเคกว่าเดิมนะครับสามารถปา skill 1แล้วก็ skill 2ตามด้วยได้เลยนะครับ <coughs> โดนดักพุ่มนะครับจังหวะนี้ ulti มาพอดีนะครับเอ้ยทุบไม่โดนทุบโดนชิปแดง ยังไง2ตัวพี่ไม่กลัวนะไอ้หนูดักหน้าโอเคโอมาตายไปแล้วก็ ulti มานะฮะล่อนะฮะไปไหนพี่ยอนโอเค จัดยอนมาได้นะครับ <laughs> แล้วก็มังกรต่อเลยนะครับ เมื่อกี้หลอกล่อยอนเล่นเฉยๆนะยังไงก็ไม่รอดนะครับ เราก็เลย ยังไม่ฆ่านะครับ ลีลานิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยว Abyssal Dragon เป็นของเรานะครับ ล่างเหมือนเอา <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ คลิกที่เราไม่ได้ดู map นะเมื่อกี้ถ้าดู map น่าจะได้นะ กดโจมตีนะครับ จังหวะนี้ขอเลยและกันปลา skill หนึ่งกด ulti สไลด์โอเค เก็บ เวเลสมาได้นะครับ ค่อนข้างเขาเรียกว่า smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนนี่คือ กด skill 2มันไม่ค่อยติดนะครับ <coughs> มันจะมีกระตุกจังหวะหนึ่งนะครับ ช่วงต้นเกม แต่ late game มามันก็ค่อนข้างปกตินะ แต่นี่เหมือนปรับใหม่เหมือนรู้สึกว่าโอเคขึ้น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับผมผมว่าโอเคนะครับ ใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับ โอเค เป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับตัวนี้ เนี่ยคลิกแน็กเอาไหม เพื่อนเอาไหมครับ เพื่อนไม่เอานะ เพื่อนไม่เปิดหญ้านะ โอเค ไปลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะ ไป บินเลยเล่นกันในวันนี้ skill หนึ่งแล้วก็ทุบไปเก็บคาป้อมได้ไหมโอเค เป็นของไบรอนนะครับ ตีป้อมสัก 2-3 ทีนี่โอเค ตี2ทีแล้วก็ออกดีกว่า skill เขาเรียกว่าอะไร ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้านะ รอดไหมตัวนี้ ไม่น่ารอดนะครับผมมาแบบนี้ก็ รอ skill cooldown โดนผลักออกคำนวณผิดพลาดเมื่อกี้นึกว่าจะตายนะครับเอาศัตรูไม่กลับจังหวะนี้ก็ไปเลยแหละครับผม ปล่อย skill หนึ่งไปเก็บมาโอเค <coughs> ประมาณนี้เนี่ยเมื่อกี้คำนวณ skill ผิดพลาดนะนึกว่า ปา skill หนึ่งไปจะตายนะครับก็เลยไม่ได้ตามนะโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ไปเก็บ มาได้นะ แต่ก็ตัวเองก็เกือบตาย พูดเหมือนจะมีประเด็นนะครับ ยอน จังหวะนี้เหมือนเห็นยอนอยู่กับโอมานะ ทุบเลยก็ออกดีกว่าโอเค เข้าไปต่อไม่น่าจะได้นะ เพราะว่า damage น่าจะไม่ถึงนะครับ แต่ว่า ulti เรามีเรียบร้อยเดี๋ยวบอกเพื่อนนะ ulti เรามีแล้ว เพื่อนเข้าป้อมเรียบร้อยเราโดนป้อมตีอีกโดนดักหน้าเข้าไม่ได้นะจังหวะนี้ ตอดช่วยได้นะแต่เข้าไม่ถึงนะ skill หมดนะครับ ยังไงโอมา อยากได้มากอยากได้ยอนมากแต่ว่าไม่กล้าเข้านะครับเลือดน้อยเกินไปนะ ต้องกดถอยนะไปฟาร์มต่อดีกว่า อย่าไปฝืนนะครับผม งั้นเราเคลียร์เลนแล้วเราไปเลยดีกว่าจะตายแล้วโอเค <coughs> ถ้าเป็นเลน่าเมื่อกี้เราไม่เหลือนะครับ ไปเลยดีกว่านะครับ ไปหนี อีกกี่วิอีก6วินะครับ buff แดงเกิดนะโอเคเดี๋ยวเราตีเล่นตรงนี้รอนะเดี๋ยวเราไปเอา Abyssal Dragon ต่อนะครับ buff ฟ้าช่างหัวมันนะครับ ตอนนี้สกอร์รวมก็อยู่ที่10-3นะครับสกอร์ ulti เรานานอยู่เราอย่าไปซีเรียสนะครับ ทุบ ค่อนข้างใช้ง่ายกว่าเดิมนะครับอาจจะกลับมาโกงเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะว่า เป็น patch หนึ่งที่ด้วงโคตรโกงนะ <coughs> ได้ไหมตอนนี้ ทุบแล้วก็ โอ้ mage ได้ไปนะครับ <laughs> จริง mage ไม่ต้องมาก็ได้นะเมื่อกี้เราได้นะครับ เนี่ยพอจังหวะนี้ mage ไม่อยู่นะครับไปไหนไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องเอาเองก็ได้ โอเค น่าจะเอาป้อมสักป้อมได้อยู่นะ ป้อมนี้เราไปเอา buff ฟ้าต่อนะครับ mage มันไปไหน เขาไม่ค่อยช่วยนะเขาจะเน้นไปในทางตีนะทาง คิวอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเล่นฟาร์มให้เพื่อนเล่นสบายนะตัวนี้เจอกันหน่อย skill หนึ่งแล้วก็โดน stun สไลด์โอเคเก็บมาได้เหมือนเดิมนะครับถึงจะกระตุกกระตักนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าอยู่ในการคำนวณ จังหวะนี้ skill หนึ่งแล้วก็ โดนเพื่อน ไบรอนไม่ดูเลย <coughs> ไม่เป็นไรนะปล่อยมัน นึกว่าไบรอนจะเอานะเมื่อกี้พี่ย้อนมาแบบนี้ก็ skill หนึ่งพี่มาพอดีไอ้หนุ่มทุบไปแล้วก็สไลด์โอเคเก็บ พี่ย้อนมาได้เป็นที่เรียบร้อย ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับต้นเกมนะ โดน ตายไหมโอเคไบรอนเก็บได้นะครับเราเกือบตายนะครับ กลับมาฟาร์มเติมเลือดก่อน ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องกลับนะเพราะ skill หนึ่งปลาแล้วก็ตีธรรมดาเราจะได้ดูดเลือดนะครับ ประมาณนี้ ดูดเลือดทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าดูดเลือดเบากว่าเดิมหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ปกติปา skill หนึ่งไปแล้วก็ตีมันก็ดูดเลือดนี่หว่า โอเค โดน stun ไหม ทุบใส่ทุก skill ที่มี โอเค buff ฟ้าต่อ เจอป่าศัตรูนะครับ เราขอทุบสักดอกดิทุบแล้วก็ออกนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ มีหน้าที่เปิดให้เพื่อนนะครับแล้วก็รอ skill cooldown นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปจังหวะอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ประมาณ นี้นะครับผมโอเคทุบให้เพื่อนแล้วก็ออกมานะครับ เป็นตัวทำจังหวะดีๆนี่เองนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทุบค่อนข้างแรงนะครับ โคตรแรงเลยบอกเลย ตัวบางๆนี้น่าจะ combo ชุดเดียวนะครับถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มก็น่าจะตาย <coughs> เมื่อกี้ ลืมปล่อยอันนี้ใส่ โอเคคาดว่าน่าจะจบได้นะจังหวะนี้ สไตล์ พี่ยอนเหรอ เจอพี่ยอนเอาหน่อยแล้วกันจังหวะนี้โอเคแล้วก็จบไปจนได้ ปรับใหม่ก็เล่นดีกว่าเดิมนะครับ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับใครที่อยากจะลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะครับคริแนกนะครับยังโหดยัง เขาเรียกว่าเล่นแบบสะใจเหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่น่ารักท่านไหนที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
You make it, and maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?